อ่ะเร็วๆอ่ะเอายัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้แม่กับอลินเราอยู่กันที่ลานแสดงช้างและฟาร์มจระเข้สามพรานนะคะ เดี๋ยวอลินกับแม่ไม่เคยมาเลยที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่สถานที่ร่มรื่นสวยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย let's go ไป อ้าว
ไปหามา
ไปไหนอ่ะ เอ
หนูกลัวค่ะ
้ ย เอ้ย ไม่ถ่ายค่ะ กลัว
หนูกลัว
เออไม่ต้องกลัวหรอกลูก
แม่หนูกลัว
เนี่ย เออ ไปจับเขาเอาไหม ไม่อ่ะ
หนูกลัว
โอ้โหอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไฟแดง ไฟเขียวอะไรเต็มเลยนี่ นี่ บ่อจระเข้
หนูอยากดูอ่ะ
ได้แป๊บนึง เดี๋ยวมาดูให้วาย ตัวเบลอเลย ดูดิ เต็มเลย
แม่ไม่ต้องดูได้ไหมอ่ะหนูดูเอง
อ้าว แล้วแม่ไม่ดูแล้วใครดู
หนูดูเอง
อ่ะดูสิ บอกเพื่อนๆด้วย มีปลาด้วยนะ ดูดิ
และ
ตัวใหญ่มากๆเลยนะ
ปลาตัวใหญ่อ่ะมันจะกัดปลาและเปล่า
ไม่กัดหรอก มันชอบกินเด็ก โอ้ยมันอิ่มแล้วแหละ
ปลาก็ตัวเล็กนะ
ใช่ค่ะ
ปลาก็ตัวเล็กนะ
ใช่ค่ะ
เขาก็กินปลา
น่ะเขาลื่นปลาอยู่ ปลาตัวเล็กไปเขากินไม่อิ่ม ใช่ไหม ไหนลองไปดูทางนู้นซิมีอีกไหม มีหลายบ่อนะ
ตัวนี้มันเป็นแผล
ใช่ โยนไปเลย
อ้าว
ไปไหนอะ ไปไหนอะ
มันอยู่ตรงนี้เลยมันไม่ลงไปเนี่ยเขาอ้าปากรอแล้ว
โยนไปนานๆสิ เอาใหม่ เอาใหม่
เขาอ้าปากรอจะกินแล้ว เออโหอันนี้เก่งเลยอันนี้เก่งเลย
เก่งมากสุดยอด เออ
เขามองไม่เห็นหรือเปล่า นั่นไง
เขาอ้าปากและโยนให้เข้าปากเขาหน่อย
อ้าวเขามองไม่เห็นเขามองไม่เห็น เอาให้เขาใหม่เอาให้เขาใหม่ เอออ้าว
ไว้
ไปติดตรงลูกกรงเลย
เดี๋ยวแม่
อ้าวอากินเอานี่นี่นี่ดูดิดูดิเอาไป อ้าว ไม่ยอมกินไม่เห็นเหรออ้าวเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เออเห็นแล้วได้กินแล้ว
เห็นแล้วอ้าวอ้าวเห็นแล้วโอ้โห อ้าวกินไม่ได้อีกมองไม่เห็นอีก
จริง
อ่ะตัวนี้มองเห็นแล้วตัวนี้มองเห็นแล้วมากินแล้วอ้าว
ไอ้ตัวนั้นเห็นแล้ว นานเอาไปกินแล้วนั่นอยู่ตรงขานั่นเอาไปกินคุณตา หนุนตรงขา ยังไม่ได้กินเลย กำลังจะเดิน ไปดูว่ามันมี สัตว์อื่นอีกไหมเพราะว่ามัน ตรงนี้มันเป็นโซนเหมือนจระเข้อะ นู่นเขาอาจจะมีนกกระจอกเทศ เฮ้ยไก่ไก่ ไก่อยู่ในกรงนั่นนั่นนั่น
สถานการณ์ ตรงนั้นเขาจะ
นี่ไงอันนี้อะไรลิงลิง ลิงลิง ลิงลิงแสมนี่มีลิง ไฮ สวัสดีจ้าฉันชื่ออลินนะใช่ปะ
แฮ่
เอ้ย เขามองเลยอะ เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
แฮ่
เอ้ย อุ้ยเขามองอีกแล้วอะ เขามองอลินอีกแล้วอะไหนดีมช่วยไปดูไป สวัสดีจ้า
จะไปทำพ่อ
เอาไปไปไปอยู่ใกล้ๆแห่ดิ แห่ดิ
แฮ่
เอ้ยอุ้ยเขามองอีกแล้วอะ <laughs> อลินแห่ไปเขามองอีกแล้วอะ แห่ ไป
มี
ฉันไปแล้วนะบ๊ายบาย อันนี้ลิงแสมเขาชอบกินผักผลไม้ อุ้ยเขานอนว่ะ ไปไปกันพร้อมปึ๊บ เอาไปทางนี้อันนี้มีตัวอะไร ไก่ตัวเบ้อเร่อเลย แม่ว่าเขากกไข่อยู่แน่ๆเลยดูดิ
นู่นเต็มเลย
อุ้ยอันนี้ไก่อะไรอะเต็มเลย
ไม่มันมีหลายสีอ่ะ
อันนี้นกยูงนี่นี่นี่นกยูงอินเดียขาว อุ้ยอันนี้ไก่อะไรอะไก่ฟ้าสีทอง อุ้ยน่ารักจังเลย
หลายตัว
โอ้ยน่ารักจังเลยใช่มีหลายสี
ตัวมีหลายสีอ่ะ มีหลายสีนะ
โอ้เขากำลังกินมะละกออยู่ โอ้ อันนี้งูนะ นี่ snake เห็นปะงูเหลือม อ่ะขึ้นมายืนตรงนี้
แม่หนูไม่กลัวอ่ะ
เออไม่กลัวเก่งมากอ่ะ snake ทำยังไงแลบลิ้นยังไง แบะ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 
สเน็กร้องยังไง
snake ทำเสียงไงคะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา no no snake ทำเสียงไงคะ ไหนทำโชว์ไป แบะ นี่เหรอ ห้องห้อง นี่ ไปเดิน โอ้เขานอนอยู่
กระโดดก่อนแม่หลบ กระโดดหนึ่ง
ฮึบ เดี๋ยวเราไปดูซิมันมีอะไรดูเอ้ยตัวอะไรอะ นั่งดู อันนี้ชะนี ชะนีมือขาว ชะนีมือขาวนี่ ไฮ ชะนีมือขาวอายืนวันนี้ก็ได้ลูก อยู่ในกรงห่างอยู่อ่ะอึ๊บ ชะนีมือขาว สวัสดีจ้า กิบบอน กิบบอนกิบบอนร้องไงคะ
กิบบอนเขาร้องไง
กิบบอนร้องไงคะ
ปัวปัวปัวอย่างเงี้ยเปล่า หรือยังไงเขาร้องงี้ป่ะ
ใช่ป่ะคะ หรือว่าเจี๊ยกเจี๊ยก หรือว่าเจี๊ยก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  เจี๊ยกเจี๊ยก ไป เอ๋ยเอ๋
ไม่ยอมกินเลย
ย กินนะ
ไปทางนู้นต่อ
อ่ะไปไปไป ไปที่ศาลานู่นกว่าไป
ค่ะ
ตัวใหญ่
ตก ว่าให้หันไม่ได้
อืม
นู่นหนูเห็นเรือเขาออกมาเหรอ
มา อ่ะให้เลย
จะให้ตรงนี้ ค่ะ ยื่นให้
อืม ให้เลยค่ะ อืม อ่า
ค่ะทางนี้
อ้าวทำไมให้หลายที่จัง ฮะลูก ฮะทำไมให้หลายที่จัง นี่เขามารอแล้ว โอ้ โอ้ อืม เฮ้ยไปแยะ อุ้ยอ้าวหกหมดเลยที่พื้น
ตัวใส่หลังเลย
อ่ะ อืม อ่ะให้เลย
เราขอไปตรง
ตรงไหนอีกคะ
หน่อย ตรงนู้นมั่งมัน
โยนไปเลย โยนไปเลย
ไปให้ตรงนู้นมั่งค่ะ
ตรงไหนอีกอ่ะ ช้าๆรอแม่ก่อนปูด้วยนะ
มีคาเฟ่ด้วยเหรอคะ
ฮะ
มีคาเฟ่ด้วยนะ
ใช่มีคาเฟ่ด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันมีกระต่ายหรือเปล่า
อยากไปดูคาเฟ่ก่อน
ใช่อ่ะ
ไปดูคาเฟ่ก่อนทำไมอ่ะ
ได้เดี๋ยวพาไปดูคาเฟ่เนี่ยเขาบอกเดินมาทางนี้ คาเฟ่เดินมาทางนี้นะหิวแล้วเหรอ
ยัง
เหรอโอเค
ไปดูคาเฟ่ก่อน
ออกไปดูคาเฟ่ก่อนนี่เดินมาทางนี้ลูกศรชี้ให้ไปทางซ้าย
ฮะตรงนี้ ค่ะ ป่า ค่ะ ตรงนี้ก็ช้าง
เออ
แต่มันเป็นช้างปลอม
ช้างจริง
ช้างปลอม
ช้างจริงไงช้างปลอม ช้างจริงค่ะ
ช้างปลอม
โอ้โห อุ้ยช้างตัวจริง เขานอนอยู่บนหลังช้างด้วย นั่งหลังช้างไหมล่ะ
ไม่อะ
ฮะ
ไม่
ไม่หรอ ไป โอ้น้ำตก น้ำตกไอยรา เป็นน้ำตกสูงมากเลยสวยด้วยเนาะ สวยไหมคะ
ไม่สวย
เอ้ยแม่ชอบนะสวยดีออก น้ำตกไอยรา ไป เอ้ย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  ไหนคาเฟ่ทำไมไกลจัง
ไม่ไกลค่ะ
รอ อยู่ตรงไหนอลินพาแม่ไปซิเคยมาไหม เคยมาไหมคะ
ไม่เคยมาค่ะ
อ้าวเหรอคะ ไม่เคยมาแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าอยู่ทางไหน
นู่นนกกระจา นกกระจอกเทศ
ไหน เราไปดูนกกระจอกเทศกันโอ้โหว้าว โอ้ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้ไหนอะอ๋อไปเข้าทางนู้น มีตูดช้าง
ช้าง ช้าง
ไหนอะเข้าทางไหนอะเข้าทางนี้เหรอ เอามา
นี่ไงคาเฟ่
เข้าทางนี้มาดูกระต่ายมา
หนูอยากเข้าไป หนูจะเข้า
เอ้ยเดี๋ยวก่อนต้องเอาดึง ไป นู่นเก้าอี้ เอาไปล่มๆนู่นไป ไปนู่นดีกว่าล่มๆตรงนู้นไป ไปลูกไปเออ ไป
นะคะ
นะ
ค่ะ
เออ
เขากินอาหารเม็ด
<laughs> นี่แม่มาเทอันนี้ดีกว่าให้เขากินเทใส่อันนี้
ปีนเหรอ
ใช่เนี่ยแม่ว่าเทใส่อันนี้ดีกว่า เนี่ยเขามาแล้วอ้าวเร็วหนูให้เร็ว
ไม่เอา
หนูอย่าไปให้เขาทีละเม็ดนี่เทให้เขากินลูกเออ
อืม
หนูให้อันนี้ดีกว่าหนูให้แครอทดีกว่า
แม่คะ อะไร
อ่ะให้เขาเร็ว ให้เขาเร็ว อ่ะ เดี๋ยวเทเขากินดีกว่า อ่ะหนูให้เลยแครอทลูก
ตรงเขาอะ
ใช่อ่ะหนูเอาหยิบแครอทให้เขาลูก อืม นั่นแหละนั่นแหละเก่งมากลูก เก่งมาก ให้เขาไปเลยลูก นานนั่นแหละเก่งมากลูกโอ้ยมีตั้งหลายตัวเนี่ยเออ
ปล่อย เขากินแครอทใหญ่เลย
ใช่เขากินแครอทด้วยเหรอเมื่อกี้ กินแครอทด้วยเหรอ
กิน
ฮะ
กิน
เหรอ แล้วเขาจิกกินยังไงอะนู่นกระเด็นอยู่นู่น อืม เอาลูกเอาโยนไปโยนไป อืม
หล่นอ่ะ
ให้เลยลูกเออ ให้ไก่เลย
หมดแล้วหมดแล้ว พี่เป้นู่นน่ะพี่เป้ไปหาพี่เป้
ไก่เต็มเลย
ไก่เขามารอหนูเต็มเลยเนี่ย
<laughs>
เอาสิโยนไปโยนไปให้เขา
ไก่เหรอ
กระต่ายมาแล้ว
ไก่ เออ
ฮะ ไก่เขามารอหนูเต็มเลยเนี่ย นี่เขารอตรงนี้เต็มเลย นี่ เอาไปให้ใครอ่ะนี่เขารออยู่ตรงนี้
เขาอยู่ตรงนี้
เข้าไปข้างในไหม ไปป่ะ ไม่ไปเหรอ
หนูกลัว
พ่ออุ้มไหมพ่ออุ้มเข้าไปข้างในไหม
ไม่เอา
เอาป่ะ
ไม่เอา
นี่
เขาอยู่ตรงกระต่าย
กระต่ายเขาก็มารอหนูเนี่ย
มีแต่รอหนูหมดเลยเนี่ย
เนี่ยดูดิเขาชะเง้อคอเนี่ย
เออ
<laughs> นี่เขามาหาหนูอ่ะเนี่ยดูดิ
เอ๊ะ
เอาให้เขาสิ
ไป
เอาให้เขาสิ เออเอา มากินเลยกินเลย
จุกๆเลยเอาไปเลย
เอา
หมดแล้วอ่ะไป
โอเค เอาแขวนคอไว้
If it weren't for these noble beasts who carried our kings and warriors into battle,
นี่มีทหารมาด้วย นี่มี ช้างมาด้วยนะคะ
Thailand may not have sustained its status as the land of the free.
โอ้โหโน่นโน่นโน่นมีคนนั่งอยู่บนหลังช้างด้วยนะ
The rare and highly prized white elephants,
เขาเป็นใครอะลูกฮะ
actually albinos,
ทหาร มาเต็มเลยนะ
have always been a favorite because they symbolize the monarchy.
เดินเต็มเลยนะดูดิ แล้วเขาน่ะเขานั่งอยู่ข้างบนเขาไม่ตกเหรอลูก
ไม่ตก
เขาจะตกไหมคะ
เขาปักทำไมอ่ะ
ฮะ
Since ancient times, all white elephants found in Thailand.
จะตกไหมคะ เก่งมากเก่งมาก
เขาออกได้ด้วยเหรอ เขาออกได้ด้วยเหรอ
แม่เขาจับไปแล้ว
To this day, the Forest Industry Organization trains elephant calves at a special camp in the north of Thailand.
เย
ไม่ช้างลากคนไปด้วย
้ ฮะ
ช้าง
เขาลากคนไปด้วยใช่ค่ะ เขาลากไปแล้วคนนั่งสบายเลยอลินไปนั่งบ้างไหม อ๋อเขาไปแล้วเขาเก่งนะ โอ้ยเขาดุเขาจะกัด โอ้เขาจับขึ้นไปแล้ว
เราจะขึ้นมาได้กันเลยมา
โอ้ยจับขึ้นไปแล้วอลินอ้า
ขอสักคำเถอะสักคำได้เปล่าโอ้โหไม่กัดคนหน้าท้องตั้งหากครับผม
ว้าย
ออกแรงนิดออกแรงอีกหน่อย
เขาช่วยกันดึงเหรอ
นี่ขึ้นมาจนได้
เย้ขึ้นมาแล้วเขาขึ้นมาแล้ว
ครับเดี๋ยวให้เวลาคุณหมอเช็คก่อนว่าจะดูจริงหรือเปล่า ถ้าไม่ดูเปลี่ยนตัวเลยนะจ๊ะคุณหมอจ๋า
จระเข้ตัวเล็กก็มีนะ
ไอ้ ว่าไงมาแล้วสวัสดีครับ
สบามอันเล็กด้วยหางมันเล็กด้วย
โอ้ย
ตัวก็เล็ก
ครับฉากนี้รับคุณหมอซีโก้ครับผมจะนำนิ้วครับทั้ง5 นิ้วยัดเข้าไปในปากของจระเข้
แม่ ทำไมตัวเล็กเขาไม่ไปโชว์ล่ะ
มาแล้วไม่นะฉันตัดสินใจ
อันนี้ตัวใหญ่นะ
ไม่ตัวเล็กเขาไม่ไปโชว์ล่ะ
เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับผม
ไม่ตัวเล็กไม่ไปโชว์อ่ะ
เขานอนหลับ
นี่มือนะไม่ใช่ไก่นะ
เขาจะอ้าปากไหมนะ
สะเก็ดนิดสะเก็ดหน่อย
เขาจะเอามือเข้าไปแล้วว้า เอ้ย
นี่ยับไม่กัดสงสัยมีของดีครับหัวท่านนี้นี่ครับผมล้วงเข้าไปถ่ายกันนะครับ
เปิด โอ้ย
พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้วฝั่งนี้บ้างมาฝั่งนี้บ้าง ครับอีกครั้งอีกครั้งนะครับผม ครับฝั่งนี้มีกล้องเราเทียบถ่ายกันได้ครับ
แม่หนูไม่อยากเอา หนูไม่อยากดูแล้วว่ามันเสียงดัง
แรงปลอดภัยครับปลอดภัยไม่แน่ครับผม
ฮะคนนี้เขาชื่อทองหยิบทองหยิบ ทองหยิบ อ้าว ทองหยิบ เอาขู่ไปลิน อันนี้เป็นตัวอะไรคะ
ทางนี้ก็มีนะ
ไม่มีอันนี้ตัวอะไรคะ มีแผงคอ ตัวใหญ่ ตัวผู้ตัวเมียคะ
นี่
เอ้ย
นี่
ว้าไปไหนอะ
ทางนี้
ไลออนจะหลับแล้วสำหรับวันนี้นะคะแม่กับอลินก็ดูกันจนเหนื่อยแล้วอ่ะขอบคุณเพื่อนๆก่อนขอบคุณนะคะขอจบคลิปไปเท่านี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อลินด้วยนะคะ เอาไปพูดเลยสแน็คแจ็ค <laughs>